ดราม่าสะเทือนโซเชียล เมียหลวงบุกจับสามีคาหนังคาเขาในคอนโด ดาว TikTok ก็รับสารภาพห้ามใจไม่ไหว เรื่องราวดราม่าสะเทือนโซเชียลครั้งนี้เกิดขึ้นกับคุณจูนวัย 29 ปี เมียหลวงที่ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สะเทือนใจจากการถูกสามีที่เธอรัก และดูแลมาตลอดนอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่ทำให้เธอทนไม่ไหว และตัดสินใจเดินหน้าเผชิญหน้ากับความจริง เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2568 โดยคุณจูนได้ตัดสินใจติดตาม GPS ของสามี จนพบว่าสัญญาณพาเธอไปยังคอนโดแห่งหนึ่งในย่านลาดกระบัง ซึ่งเป็นที่อยู่ของสาว TikTok ชื่อดังที่ชื่อว่ากวาง สาวหน้าตาดีที่มีผู้ติดตามจำนวนมากในโลกออนไลน์ ก่อนหน้านี้คุณจูนเล่าว่า เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของสามีที่เปลี่ยนไปในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะการที่เขามักจะเข้าไปคอมเมนต์และกดไลค์คลิปวิดีโอของกวางอยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งข้อความหวานๆที่ส่อถึงความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน เธอจึงเริ่มเก็บข้อมูลและเช็คโทรศัพท์ของสามี จนพบว่าทั้งคู่มีการพูดคุยกันผ่าน TikTok มาสักระยะหนึ่ง และยังมีการวิดีโอคอลหากันในช่วงเวลาที่เธอไม่ได้อยู่บ้าน อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่เธอพยายามเผชิญหน้าถามความจริง สามีของเธอกลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและบอกว่าเธอคิดไปเอง พร้อมท้าทายว่า หากเธอจะกล่าวหาเขา เธอต้องจับได้คาหนังคาเขา เท่านั้นถึงจะยอมรับความจริง ด้วยคำพูดเหล่านี้ คุณจูนจึงเก็บความสงสัยและความเจ็บปวดไว้ในใจ แต่ไม่ได้ละทิ้งการค้นหาความจริง เธอเริ่มเก็บข้อมูลเพิ่มเติม กระทั่งเธอพบหลักฐานจากรูปถ่ายในโทรศัพท์ของสามี ที่ระบุถึงคอนโดของกวาง และเลขที่ห้องอย่างชัดเจน จนกระทั่งวันที่ 2 มกราคม GPS ของสามีชี้ว่าเขาอยู่ที่คอนโดดังกล่าว เธอจึงตัดสินใจชวนเพื่อเดินทางไปยังคอนโดนั้น เมื่อมาถึง เธอเคาะประตูห้องของกวาง และสิ่งที่เธอพบคือภาพบาดตาบาดใจที่เธอไม่มีวันลืม สามีของเธอกำลังนอนคุดคู้ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มเดียวกับสาว TikTok คนดัง คุณจูนเล่าว่า ในตอนนั้นเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา ความเชื่อใจที่เธอเคยมีให้กับสามีหายไปจนหมด สาว TikTok กรีดร้องด้วยความตกใจ ขณะที่สามีของเธอรีบลุกขึ้นมาห้ามปราม และขอร้องให้เธอออกไปพูดคุยกันนอกห้อง อย่างไรก็ตาม คุณจูนยืนยันว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะใช้ความรุนแรง แต่ต้องการคำอธิบายจากทั้งสองฝ่าย หลังจากที่เหตุการณ์ในคอนโดสงบลง กวางขอพูดคุยกับคุณจูนแบบตัวต่อตัว โดยสารภาพว่าเธอรู้มาตลอดว่านายเนสมีครอบครัวแล้ว แต่เธอไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ เพราะเธอรู้สึกผูกพันกับฝ่ายชาย และทั้งคู่ก็มีการติดต่อสื่อสารกันมาอย่างต่อเนื่อง เธอยังตีหน้าเศร้าและโผล่เข้ากอดคุณจูน พร้อมทั้งแสดงท่าทีเหมือนรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับไม่ได้ให้คำมั่นชัดเจนว่าจะยุติความสัมพันธ์กับนายเนส อย่างไรก็ตาม ความดราม่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะในวันที่ 5 มกราคม กวางได้เดินทางไปแจ้งความคุณจูนในข้อหาบุกรุกยามวิกาล โดยมีนายเนสสามีของเธอเป็นพยานให้กับกวาง เรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคุณจูนเป็นอย่างมาก เธอยอมรับว่า รู้สึกสิ้นหวังและไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกต่อไป ฉันไม่เคยคิดเลยว่า สามีที่ฉันดูแลและให้ความรักมาตลอด จะหักหลังฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ฉันเคยคิดสั้น อยากจบชีวิตตัวเองและลูกในท้อง แต่เพื่อนๆเข้ามาห้ามไว้ได้ทัน คุณจูนกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอื้น นอกจากนี้ เธอยังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากแม่ของนายเนส ที่พยายามเกลี้ยกล่อมเธอไม่ให้ฟ้องร้อง โดยเสนอว่าจะไปเจรจาเรียกค่าเสียหายจากกวางเป็นเงิน 100,000 บาท เพื่อจบเรื่องทั้งหมด แต่คุณจูนปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว และยืนยันว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ สิ่งเดียวที่เธอต้องการคือความยุติธรรม และเธอจะไม่หยุดเดินหน้าฟ้องร้องทั้งสามีและสาว TikTok รายนี้ หลังจากผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยและความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ในที่สุด คุณจูและนายเนสตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา หลังการหย่านายเนสร่ำไห้และสารภาพว่า เขายังคงรักคุณจูนอยู่ แต่ยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดจนไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ผมเสียใจที่ทำให้ครอบครัวพัง ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ทุกอย่างมันเลยจุดที่จะแก้ไขแล้ว เขากล่าว ทางด้านคุณจูน เธอยอมรับว่าเธอไม่ได้รู้สึกโล่งอกหรือเสียใจที่ได้หย่ากับสามี เพราะการแยกทางครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการหมดรัก แต่เกิดจากความผิดพลาดที่ไม่สามารถให้อภัยได้ ฉันไม่เกลียดเขา แต่ฉันก็ไม่สามารถอยู่กับคนที่หักหลังฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อีกต่อไป เธอประกาศว่า เธอพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะเลี้ยงดูลูกชายของเธอให้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี แม้จะไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง แต่เธอมั่นใจว่าเธอสามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน เรื่องราวครั้งนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลายคนแสดงความคิดเห็นหลากหลาย ทั้งเห็นใจคุณจูน และวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของสาว TikTok รวมถึงนายเนส ซึ่งถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้คนในสังคมเกี่ยวกับความรัก ความซื่อสัตย์และผลกระทบของการนอกใจที่ไม่เพียงทำลายครอบครัว แต่ยังสร้างบาดแผลลึกที่อาจไม่มีวันหาย